มื้อวานนี้พายุเข้าเฮ็ดให้ข้าวเราเปียกเบิดเลยพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยพากันบ่ได้เกี่ยวข้าวเนาะเพราะว่าพายุเข้ายี่สิบเก้า สามสิบพี่น้องเอ้ยข้าวเปียกฝนพี่น้อง สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องทางลาวไทยและต่างประเทศเนาะมื้อนี้น้องโตเกียวก็สิมาเฮ็ดต้มข้าวเปียกไก่กินพี่น้อง สู่ครอบครัวกินเนาะนี่ อันนี้คือไก่ลาดบ้านเฮาพี่น้องนี่แซ่บๆโลดเนาะน้องโตเกียวก็ต้มไก่จนสุกแล้วพี่น้องนี่คือน้ำต้มไก่ของเฮาเฮาก็สิเอาอันเลือดลงพี่น้อง เอาเลือดลงไปต้มเลย อันนี้เป็นเลือด เลือดหมูเด้อพี่น้อง นี่ กินเลือดหมูบำรุงเลือดเนาะพี่น้อง เอาเลือดหมูลงไปต้ม แบบนี้เลย แล้วก็อันนี้เส้นข้าวเปียกแล้วก็มื้อนี้บ่ได้ใส่ผักบงเนาะพี่น้องสิใส่เป็นผักกะหล่ำเพราะว่าเป็นผักที่เรามีอยู่แล้วเนาะ เลือดหลังจากที่เราต้มเราสิตักขึ้นใส่ถ้วยไว้ก่อนเนาะพี่น้อง เพราะว่าเดี๋ยวเลือดสิมุ่นก่อน นี่ตักขึ้นมาใส่ถ้วยแบบนี้เลยสำหรับผู้ใดที่เป็นโลหิตจางก็กินเลือดหมูบำรุงเลือดเนาะพี่น้อง ต้มใส่ผักตำลึงเนาะแต่ว่าเราใส่ข้าวเปียกนี่ก็ดีคือกันพี่น้องเลย มื้อนี้ก็พายุอีกแล้วฝนตก แต่เช้าเลยพี่น้องตั้งแต่สามสี่โมงเช้าเนาะฝนตก แม่ว่าเพิ่นก็บ่ค่อยสบายพี่น้องตั้งแต่เมื่อคืนนี้เนาะเพิ่นเข้าไปนอนอยู่ในบ้านเฝ้าของกับเอื้อยหมีพู้นแหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็บ่สบายเนาะเป็นวินพี่น้องแม่ว่าก็ได้นี่เรียบร้อยแล้วต้มเรียบร้อยแล้วเราก็สิเอาข้าวเปียกลงไปต้มเลยได้พี่น้องบัดนี้ นี่ กับผักกะหล่ำเอาลงไปเลย อันนี้คือน้ำสต๊อกไก่เนาะพี่น้องที่เราเอามาต้มข้าวเปียกมันจั่งนัว น้ำต้มไก่เรานี่แหละ สุกแล้วพี่น้อง นี่น้ำก็สิข้นๆแบบนี้เลยพี่น้องเหนียวๆหน่อยหนึ่งเนาะพอดีแซ่บบัดนี้ก็สิตักใส่ถ้วยเลย น้ำก็นัวๆพี่น้องน้ำต้มไก่เนาะเข้ากับบรรยากาศเลยพี่น้องมื้อนี้ลมแบบ ลมเย็นมากพี่น้อง ลมแบบลมทั้งวันหั้นนะ แล้วก็มื้อเช้านี่ผัดแดดออกอยู่แต่ว่าแบบฝนตกหั้นนะพี่น้อง ก็เลยบ่ได้เกี่ยวข้าวเนาะมื้อนี้เนาะ นี่ตักไว้แล้วจั่งจิกตอนไก่ใส่พี่น้องเบิ่งไก่เราไก่อ่อนๆเลยบ่ได้หยาบเลยเด้อนี่พี่น้อง ไก่หนุ่ม
คนก็หนุ่ม
คนก็ยังหนุ่มอยู่นะ อันนี้ผักหอม ตักเลยคนละถ้วยพี่น้องเลย
ทำอิฐว่าสิไปชวนเอื้อหมีมากินนำกันพี่น้อง แล้วพัด
แม่น
เอื้อหมีต้องได้เฝ้าดูอาการแม่เนาะ
แม่นแล้ว
เราก็พู้นล่ะสิแบ่งเข้าไปให้เพิ่นพี่น้องเอ้ย
พี่น้องมาจีกไก่ใส่ข้าวเปียกเขาเลย
คนละขา
อ่าตัว
ตูมันน้องน้อยเอาเอง
น้อง
<laughs> ไก่ลาดพี่น้องเอ้ยนี่ ผู้ใดที่อั่นมาเที่ยวท่าแขกเนาะก็อย่าลืมไปกินข้าวเปียกไก่ลาดเด้อ
เนื้อจุกๆ พี่น้องข้าวเปียกไก่นะเอามาต้มข้าวเปียกไก่ลาดเอาบ้านเฮาหะนะเอามาต้มข้าวเปียกหันแซ่บแต่มันนัวพี่น้องเลยมันแบบนัวแบบอร่อยนะถ้าที่ว่าแล้วก็ได้เนื้อเยอะอยู่นะโปรตีนพี่น้องโปรตีนจากไก่อกไก่เนื้อไก่
มีโปรตีนจากไก่ โปรตีนจากผักเลยกะ โปรตีนจากเลือดเนาะ
แมนธาตุเหล็กจากเลือด
หลังจากที่เกี่ยวข้าวมาหลายมื้อพี่น้องเอ้ยได้พักแล้วมื้อนี้ พักแต่มื้อเดียวนี่ล่ะมื้ออื่นก็ลุยต่อ
ลุยเกี่ยวให้มันแล้วแบบมือนี้เบิดพายุมืออื่นก็สิลุยให้มันแล้วเลยแหละพี่น้อง
แม่น
ยังสามไห่เนาะที่ว่ามันยังเหลือยังเกี่ยวบ่แล้วนะพี่น้องไห่ก็บ่แม่นไห่น้อยๆได้ไห่ใหญ่
แม่นแล้ว สองมื้อค่ะเกี่ยวได้ไร่เดียวพี่น้องเอ้ย
เตรียมทุเรียน เพราะว่าบางไห่มันก็มีหญ้าบางไห่มันก็แบบมันก็มีความยากความง่ายแหละพี่น้องก็สิว่าก็ได้
อืม แม่น
ไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยากว่าซั่นซะ
ไม่มีอะไรง่ายเสมอไปเนาะ
แม่
ลมมาแล้วได้พี่น้องเอ้ยช่วงนี้ นี่
ลมขนาดเลย
ฝนสิมาอีกประมาณช่วงแลงๆพู้นแหละ เพราะว่ามื้อนี้มีฝนอยู่สะ อั่น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์พี่น้องเอ้ย
แม่นก็เลยบ่พากันเกี่ยวฝนเจ็ดสิบตกตั้งแต่เช้าๆเลยอันนี้กระเทียมเจียวเนาะพี่น้องใส่พริกมาสิตักใส่เลยนี่ของน้องโตเกียวจ้าตักใส่เลย
ใส่เยอะๆเลย
น้องมาน้องน้อย
ใส่น้อยๆ
ใส่เยอะๆนี่ของชาวสุกอันนี้อ้าวบัดนี้ใส่ชีใบเลื่อยพี่น้องมีประโยชน์ได้ผักชีใบเลื่อยนี่นี่ใส่เยอะๆโดนโตเกียวชอบอันนี้ของน้องน้อยใส่น้อย
ใส่เยอะ
ๆว้าพี่น้องนี่เยอะขนาดเลยมาซอยซะอีกเพราะว่าเราชอบเยอะๆมันมีประโยชน์มันหอมคิดใส่ตอนยังน้อยเลยพี่น้องเลยสมัยยังบ่ทันมีเงินซื้อกินแบบบ่ทันมีเงินอันซื้อมาเฮ็ดกินแบบอิ่มๆนะพี่น้องไปซื้อกินถ้วยละสองพันกีบถึงเงินบาทเท่าไหร่สมัยตะกี้น้องห้าบาท
ๆ หมด ช่วงนั้นมีแต่สิบบาท
ตะกี้แหละตะกี้สิบบาทเนาะถ้วยหนึ่งเนาะพี่น้องเอ้ยแซ่บก็แซ่บแท้ๆเพิ่นใส่ผักชีใบเลื่อยนี่แหละแซ่บแฮงน้องโตเกียวกะ
เอาข้าว เอาข้าวจ้ำใส่พร้อม
ปรุง ปรุงใส่น้ำตาลใส่เปรี้ยวๆหวานๆนะพี่น้องแซ่บแฮงแซ่บแท้แซ่บหวานเนาะตอน
กินกับข้าวนำเนาะ
ตอนนั้นเฮียนอยู่ประมาณมหนึ่งเอาข้าวไปนำแล้วก็ซื้ออันนี้กินพี่น้องเลยกินกับข้าวพร้อมเพราะว่ายายมันบ่อิ่มเด้
แม่น
กินหยังก็บ่อิ่มพี่น้องตัวยังน้อยนะบ่ได้เคยกินอิ่มจักเทื่อ
ยังงงตัวเองเลยว่าผ่านมาได้จั่งใดเด้เนาะ ความทุกข์ยากลำบากพี่น้องเอ้ย
แม่น หิวก็อดเอาพี่น้องบ่อยากคิดบ่อยากเว้ามาเลยความหิว
อืมคิด คิดย้อนไปแล้วรู้สึกว่า โอ้ ตัวเองก็เก่งเติบได้ที่ผ่านมาได้ทุกมื้อนี้เนาะ
แม่น
เสร็จหรือยังเนี่ย
เสร็จแล้วโอ
ว้าว
้ เหมือนอยู่ร้านเลย
เปิดร้านอีกแล้ววันนี้ เมื่อวานนี้เฮ็ดข้าวปุ้นขาย มื้อนี้เฮ็ดข้าวเปียกขาย <laughs> ข้าวเปียกไก่ เดี๋ยวไปเรียกลูกค้าก่อนเด้อพี่น้องแป๊บหนึ่ง
น้องเบิ่งนี่น้องโตเกียวปรุงใส่น้ำตาลแล้วก็ใส่มะเขือเนาะพี่น้องใส่มะนาวโอ้ยพี่น้องเบิ่งเป็นตาแซ่บแฮงมาเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวเที่ยงนำกันเด้อพี่น้อง นี่แซ่บๆโลดพี่น้องใส่เลือดโอ้ยถ้าว่ามีเลือดนี่คือสุดยอดเลยได้พี่น้อง ถ้าว่าข้าวเปียกไก่มีเลือดพร้อมนี่โอ้ยแซ่บแฮง
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง มาเด้อมากินข้าวร่วมพากินปลาร่วมถ้วย กินมะกล้วยร่วมหวี กินสาลี่ร่วมหมากเด้อพี่น้อง
เว้าเป็นตาอยากมาเกี่ยวข้าวซอยแท้เพิ่นว่าเนาะ
นี่
ย้านพี่น้องเมื่อยเนาะมาเกี่ยวข้าวซอยนะพี่น้อง
บ่ต้องมาเด้อพี่น้อง อยู่เรือนเบิ่งคลิปแล้วก็ห้ามข้ามโฆษณาเด้อ
แม่พี่น้องเอ้ย แล้วเหนื่อยย่าน เอฟ ซี เพิ่นเหนื่อย
แม่น ย้าน เอฟ ซี เพิ่นเมื่อยเนาะ มีแต่เบิ่งคลิปแล้วก็ให้กำลังใจเราก็พอแล้วเนาะ
โดยการบ่กดข้ามโฆษณาเด้อพี่น้อง
แม่นแล้ว มาแล้วพี่น้องนี่
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
วันนี้มีลูกค้าสามคนนะจ๊ะ
ว่าถั่วถั่วจนพูนน้องน้อยจับถั่วตัวเยอะเลยนะมันบอกเค็ดเออได้แล้วเนาะ
เว้ย ดี
ปกเข่าพี่น้องเมื่อกี้นี่ผลหาตกปอกแป๊กปอกแป๊กมา
ฝนตกไม่ได้เกี่ยวข้าว
ฝนสิมาอีกประมาณช่วงแลงๆ
แม่น
อืมสำวานนี่บ่จัก
สามโมงนี่แหละ
ฝนจะตกอีกแล้ว
กินข้าวแล้วฟ้าวลงขนข้าวเลยแหละพี่น้องมื้อนี้
แต่ว่ามื้ออื่นนี้แดดพี่น้องเบิดมื้อ
เอามื้อนี้ให้รอดก่อน
อืม เต็มถ้วยเลยจักสิกินเบิดหรือบ่
ลุงน้อยกินหลายก็เลยเอาให้หลาย
อืมอืม
เออเหนียวคักเลยพี่น้องน้ำเพิ่นน้ำซุปว่าเสียดายเออหมีเพิ่นค่าเนาะ
แม่น
เอาแม่ว่า
ว่าสิไปรับเพิ่นอยู่แม่ว่าเพิ่นเป็นวินพี่น้องเอ้ย
อืมมื้อเช้านี่จี้มะกล้วยไปให้เพิ่นกิน เพิ่นกินมะกล้วยแม่กินได้เพิ่นจะกินมะกล้วยต้ม
กินได้บ่ บ่ได้ถามเพิ่นเนาะว่าเพิ่นครอบหรือยัง เพิ่นไปนอนพู้น
อืม ยาเบาหวานขึ้นบ่จักกินมะฮุ่งวาน
บ่มั้ง คือว่า
หุ่งกินสิบ่
จักว่า
เออหมีบ่ได้เอามื้อเดี๋ยวว่าเนี่ยมื้อบ่
กินหน่อยเดียว
อืมใส่น้ำปลาพริกไทยเราเอามาใส่อยู่บ่
เอามา
อืมใส่ละ
หั่นแหละ ยังบ่ใช่
อ้าวปลาเดี๋ยวลืมบ่
ตัวเดียว
อืมพริกไทยหอมแซ่บเด้อ
ต้องได้ปรุงด้วยพี่น้องเอ้ยนี่
แม่นข้าวเปียกบ้านเราต้องได้ปรุงเรามักปรุงรสชาติจัดจ้านอืมจะได้คอยฝนอย่าเผามาเด้อพี่น้องเอ้ยข้าวเราน่ะหากะสิสะเด็ดน้ำ
คือสิ คือสิบ่แห้งส่ำวานนี้ดอก
อืม
คือสิบ่แห้งส่ำวานนี้
จั่งว่าเด้
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อ่าเมื่อวานนี้ก็เจ็ดสิบแล้วว่าจักอันแห้งบ่แห้งลิ้นจนเต็มกระซ้ำเนาะ
อืม แม่น
น้ำว่าสิอาหารถมาปั่นเลยจักเพิ่นสิมาบ่พี่น้อง ปั่นตัวรอบนี้นะ
รถปั่นกำลังทำงานหนักช่วงนี้
อืมแม่นคนเอิ้นหาหลายบ่จัก
บ่ว่างเลยโทรศัพท์ ตื๊ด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 อยู่
ตัวป่าอีบ่น้องน้อย
เบิดแล้ว หยุดเลย
หน่วยใหญ่คักน้องซื้อมะนาวมาพี่น้อง
น้ำหลายหลายพี่น้อง
อืม เดี๋ยวลูกเฮ็ดน้ำมะนาวน้ำผึ้งกินแซ่บๆน้ำบาด
ได้กินมังนาวแล้วคิดเห็นตำก้นท่านี่เอ้อหมีเลยพี่น้อง
อืม ถ้าโดยมีอยู่นี่จัดได้นี่
ต้นมะนาวไร้ลูกเกี่ยวอะ
ตำไปสู่ไอ้หมีกินเลยเด้อ <laughs> ที่สิอยากกินส้มขนาด อืม อืม
คันบ่ได้กินดนแล้วบ่คิดอยากคนละ
ลืมเนาะ
อืม
กัดมักเผ็ดเอาพี่น้อง
อืมบรรยากาศดีพี่น้องมื้อนี้
แต่มักนาวลายจนเปรี้ยวพี่น้อง
ลม
แต่อันน้ำตาลนำก่อนหน่อยหนึ่ง อันนี้ลมพี่น้อง
คนลาวเพิ่นจะกัดพริกสดเด้อพี่น้อง
ใช่
ฝั่งไทยเพิ่นกัดพริกจี้บ่
แม่น
กินกับอันเส้นเล็ก แซ่บได้พริกจี้บ่หอม
ลมแรงขนาด
ลมพี่น้อง
น้องแจ่วซีฟู้ดเขียวๆค่ะ ที่เขาเจ้าใส่กุ้งดองเออกุ้งอ่ะใส่น้ำปลาน่ะ
อืม
พริกมะฮอปลูกมาเลย เขียวๆอ่ะ
อืม
พริกจินดาค่ะบ่
พริกขี้หนูสวน
เออเออพริกขี้หนู เก็บบ่ไหวพี่น้องพริกขี้หนูเพื่อจะได้โลหนึ่งเนาะ
อืม
บ่พริกขี้หนูสวนน้ำหมากเพิ่นสิแห้งใหญ่ได้
อืม
เผ็ดมาก
อืม
กัดนิดเดียวเผ็ดมาก
แซ่บพี่น้องเห็นข้าวเปียกแล้วกินฮอดบ่าวอายเลยเนาะ
อืม
เพิ่นว่าสิ้นเดือนบ่าวอายเพิ่นสิมาว่าซั่นจักแม่นบ่มีพี่น้องเอ้ย
<laughs> มาเกี่ยวเด้อ
เห็นหน้าจักว่ามาเนาะ
สิ้นเดือนแล้วเด้นี่
มาเกี่ยวเด้อบอกอ้าย
เห็นหน้าจักว่ามาพี่น้องเอ้ย
บอกคนมาเกี่ยวข้าวน้องข้าวเพิ่นว่านนะ
อืม
งามงามพี่น้องอันเข้าบ่าวอายหวานนะ หญ้าดอกงาม
ตามมาเกี่ยวแล้วบอกไอ้
ผักชีไปเรื่อย
ใครมาเอามาหนึ่งเป็นไอ้สนเพชรรถ
ครบแก๊งนะ ผู้บ่าวไอ้เกียงก็สิมาเกี่ยวข้าว
บ่เออนั่นพอดีสามารถแบบประจักษ์
เกี่ยวข้าวหน้าเพิ่นอะไรเนาะ
เหนียวนุ่มค่ะพี่น้องเส้นข้าวเปียก แซ่บๆมื้อนี้ค่ะ
ทำบ่ใส่ตู้เย็นแห้งนุ่มค่ะ
อืม
เส้นสดเนาะ
แม่น
เขาจะเอาลงแป๊บเดียว หอมกันมักเผ็ด
ป๊าดพี่น้องกินมาตั้งดนยังส่ำเก่า
แม่นหลายอีหลี
อันนี้บ่กินบ่บกยกบ่ลงนะพี่น้อง
มีดอกแนวเว้า
เผ็ดจี๊ดจ๊าดแซ่บ
พี่ พี่น้องเอ้ยปีนี้ก็ผ่านมาแล้ว ประมาณจักเดือนละสิบเดือนแล้วได้พี่น้องเอ้ย
เป็นหยัง
อีกสองเดือนก็สิเบิดปีสองพันยี่สิบห้าแล้วเนาะสองพันยี่สิบหกก็สิก้าว
แม่น
ไวบ่
เข้ามาไวแฮง
ไวเนาะ
ว่าเป็นหยัง
เพราะว่าปีนี้นะบ่มีแปดสองหนเนาะ
ไวไว
อืมผ่านไปไวขนาดเลยวันเวลาพี่น้องอายุเราก็เริ่ม เริ่มขึ้นเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย
ไม่อยากให้ผ่านไปเร็วเลยไม่อยากแก่พี่น้อง
ยังไม่สะดวกแก่เพิ่นว่า
ธันวานี่ก็
เริ่มแก่ตัวละ
ยี่สิบห้าปีแล้วพี่น้องธันวานี่เนาะหนึ่ง
แม่น
ผู้หญิงอะผู้หญิงเฮาหาพี่น้องเอ้ยแก่ตัวไวกว่าผู้ชายอะ
ธันวา ข้าวไวกว่า
แม่นเผาไวกว่า
บ่มืดเลยนะ บ่มืดเลยได้พี่น้องเอ้ย
จังว่า
มืดว่าบ่ได้
แดดกำลังสิออกแล้ว
มืดแล้วก็แดดแล้วก็มืด
พนันเลยพนันเลยน้องน้อยว่าฝนบ่ตกมื้อนี้
สาธุขอให้ฝนบ่ตกพี่น้องเอ้ย ข้าวเราขอให้แห้งเลย ตอนนี้ก็ยังแห้งบ่คักแต่ก็แห้งหลายแล้ว
แม่นแล้ว
แซ่บๆกินต่ออีกพี่น้องหมดแล้ว
กินจนเบิดนี่แหละพี่น้องเอ้ย
แม่นแล้ว กินต่อหลังไมค์พี่น้องเอ้ยเนาะกินต่อเอาเหือเอาแห้งแล้วก็ตอนแลงก็สิพากันลงขนข้าวพี่น้องขนข้าวหนีฝนเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อเนาะเฮาก็สิพยายามเฮ็ดคลิปลงแบบ
แซ่บๆ โดย
หลากหลายแน่เนาะพี่น้อง
โดย
สำหรับคลิปนี้ฝากพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้ครอบครัวโดยการบ่กดข้ามโฆษณาเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายด
สบายดี
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย